ถ้าเราต้องเอารถไปขับที่สนามช้างที่ไกลถึงบุรีรัมย์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกันครับก่อนอื่นนะฮะเราก็จะนัดรวมตัวกันเอารถไปจอดรวมขึ้นเทรลเลอร์ไปเพราะผมคนหนึ่งแหละที่จะไม่ขับรถไปไกลถึงบุรีรัมย์เราก็จะเอารถขึ้นเทรลเลอร์ซึ่งรถเทรลเลอร์หนึ่งคันเนี่ยสามารถสไลด์รถได้ถึง หกถึงแปด คันเลยครับก็จะขึ้นรถแบบนี้นะนี่รถน้องเขียวผมก็ขึ้นไปแล้วครับก็จะบรรจุเป็นแบบสองชั้นแบบนี้ด้วยหลังจากสไลด์รถเสร็จนะฮะผมก็มารอขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองถึงบุรีรัมย์เรียบร้อยครับไปเช่ารถก่อนครับเพราะเราจะเช่ารถแล้วก็ขับไปที่สนามช้างครับรอบนี้ผมมาถึงเย็นนะเครื่องลงประมาณสี่โมงกว่านะกว่าจะขับรถถึงสนามช้างก็ห้าโมงครับเพราะรอบนี้นะฮะเราจะขับกันแบบ night race นะก็คือขับในช่วงของกลางคืนพอมาถึงนะครับก็เอารถไปลองวิ่งวนรอบสนามช้างเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ก่อนแล้วก็กลับมาเตรียมรอแข่งครับว่าแล้วระหว่างรอลงสนามนะครับก็สวมวิญญาณเป็นฮานนะในหนังเรื่องโตเกียวดริฟต์ยืนกินขนมข้างรถแบบเท่ๆแบบนี้ฮะ
Starting of the week, and summit talks, you'll hear them speak. It's only Monday.